สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมช่องนัยโพธิ ชาแนลใน เอฟ ซี ทุกท่านนะอันนี้ก็จะเป็นนางรำจากห้วยน้ำเที่ยงใน เอฟ ซี ทุกท่านนะที่มารำในวันแม่วันนี้นะครับนะ แล้วก็มีชาวบ้านนะจากบ้านม่วงนะที่ถัดไปจากบ้านห้วยน้ำเที่ยงมาสังเกตการณ์ใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ นางรำก็รำเสร็จแล้วใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ นี่ก็รำเสร็จสิ้นแล้วใน เอฟ ซี ทุกท่าน ชาวบ้านเขาก็มาดูสถานการณ์ล่าสุดเนาะนะครับมาดูสังเกตการณ์นางรำนะ เอฟ ซี นี่นะก็ รำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปฏิคล้องนะสามทีนะ เอฟ ซี นี่จากห้วยน้ำเที่ยงนะบ้านที่นายเช่าอยู่นะ เอฟ ซี ท่านแม่ แม่ก้องนะที่ผมเช่าบ้านอยู่ด้วยก็มานะ เอฟ ซี ท่านนะแม่เพิ่นก็มาด้วยนะแม่ปุ้ยก็มาดูการรำนะครับ นี่นะ เอฟ ซี แม่ที่เจ้าของบ้านเช่าก็อยู่ตรงนี้นะคนนี้นะ เอฟ ซี คนนี้เลย นะครับ
ขอขออนุญาตได้บ่ขออนุญาตนางรำเอ่อเอ่อยืนด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายรูป
บรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่าน นางรำก็ เอฟ ซี ก็มาสังเกตการณ์หลายคนเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ นี่นะครับมาดังดูการรำนะ
แมนแมนแมน
โอ้โห ผู้ไรงามอยู่แถวนา
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งสัญญาณเราเด้อ
เอาบ่
one two three ยิ้มค่ะ อ่า ขอแบบนี้ค่ะ ขอแบบนี้รูปหัวใจค่ะ เอ้ย
เออ
one two three ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ สวยมาก ๆ เลยวันนี้นะคะ
ว่ายสวยนะท่านผู้ชมทุกท่าน แม่ของ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะสวยนี่ขนาดไม่ได้ซ้อมยังพร้อมเพรียงกันขนาดนี้
อืมมีทั้งคนซ้อมแล้วก็ไม่ได้ซ้อม
แล้วไอ้คนที่ไม่ได้ซ้อม
<laughs> พี่แอนเรามีความรู้สึกว่าเราเราไม่ค่อย
เฮ้ย
<laughs> เราเราเรารู้สึกอายๆยังไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวเรารู้สึกอายๆเขายังไงไม่รู้นะ
เราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้นะก็ชาวบ้านจากห้วยน้ำเที่ยงบ่ถาเบิ้งสุดสมมุข่อยรำบ่สิเป็นได้ได ฮะ
โพงเพิ่นเนาะ
อ๋อ ถ้าเบิ้งเด้อสมมุข่อยรำสิคือสมมุเจ้าบ่ มันสิยกแขนบ่ซ้ำกัน ฮะ
เบิ่งมาเด้อ
อยาก
ยันยกเอ็นไว้
<laughs> ฮะ บ่บ่บ่จักมาแล้วอันเพลงนะพวกเจ้ามีเพลงอยู่บ่ พวกเจ้าสิรำน่ะ
ต้องต้องอาศัยต้องอาศัยของของเพิ่นนี่แหละ เปิดเพลงเดียวกันได้ได้
ฮะ ฮะ เจ้ามีเพลงบ่
มีอยู่ในนี้นะ
อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ